แล้วก็จะปูเสื่อเป็นวงกลม ให้ผู้เฒ่าก่อนปฏิบ่มีใครเอาจักคน บ่มีใครเอา เดี๋ยวเอจะสาธิตด้วยหนึ่งอัน ว้าว บัตรประชาชนเยอะมากเลย อินเทอร์เน็ตเล่นบ่ได้เนาะ แม่นบ่ ยางยืด ยางยืด ยืดชีวิต แม่น แต่ว่าบ่ได้แจกเลย หมอเอให้ ให้ยืม อันละ20 บาทเองอยู่ตลาดมั้ง แต่ว่าหาซื้อยากแล้ว เดี๋ยวบัดนี้สิเอาออกมายามคลินิกเบาหวาน อันใดก็คุณยาย หาบ่เห็นแล้วแหม ว่าสิไปซื้อมาเพิ่ม แต่ว่าสั่งมาแต่อินเทอร์เน็ตอยู่ ยังทันมาบ่
ค่ะ เรามาชมวิธีนะคะ เรามาชมวิธีการออกกำลังกายด้วยยางยืดนะคะ ค่ะ คุณหมอเราก็นะคะ จะมาสาธิตนะคะ มาสาธิตในการทำนะคะ
ยางหมดแล้ว ให้แต่คนแก่ คนสูงอายุก่อน ท่าเตรียม เดี๋ยวหมอเอจะสาธิตท่าเตรียมก่อน ท่าที่หนึ่ง จับประมาณนี้ จับประมาณหัวไหล่ตัวเอง แล้วก็ชูมือออกมาข้างหน้าตรงๆ ค่ะ จับหัวไหล่อย่ากางมาก อย่าจับกว้างเลย จับประมาณหัวไหล่ อันนี้ท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่งนะคะ มาชมการออกกำลังกายนะคะ
ทำตรงๆ ค่ะคุณยาย แบบนี้ นี่ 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 อันนี้เตรียม อันนี้เตรียมไว้ก่อน คือจะเริ่มทุกท่าเราจะใช้ท่านี้เนาะ
ข้อมือนะคะ
จับประมาณหัวไหล่ตัวเอง ยายไทยจะเป่าดึงก่อนหมู่ ยังทันได้ดึงอยู่ ยืดออกมาข้างหน้า เออ ปวดแขนแล้ว 60 ต้นๆ ปวดแขน
วันนี้นะคะ คุณหมอนะคะ ก็จะมาสาธิตการออกกำลังกายของผู้สูงอายุนะคะ นี่ก็พาคุณยายมานะคะ ก็ถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้ชมนะคะ ฟังนะคะ
ท่าที่หนึ่ง เราจะดึงเชือกออกจากมือเราสองข้าง แยกออกแบบนี้นะ ให้มันตึงๆ นี่ แขนมันสิสั่นจักหน่อยนะ หนึ่ง สอง สา ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แขนจะสั่นๆ นิดนึง อันนี้คือฝึกแรงต้านของกล้ามเนื้อ เหนื่อยไปเนาะยาย นี่แค่ท่าที่หนึ่ง เราต้องทำประมาณสี่ครั้งในหนึ่งท่าเนาะ สี่เซต มา ท่าเตรียม ยืดออกมาเนาะ ทุกคนพร้อมแล้ว ดึงออก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค ถ้าเฮ็ดมันต้องแขนสั่นๆ จักหน่อย ว่าต้องชาๆ แขนข้างหน้า แขนข้างหลังเรา นี่ เอาอีกท่าหนึ่ง เตรียม ให้มันได้ท่า นี่ ประมาณหัวไหล่ ถ้าจะยกสูง เอาตามหัวไหล่เรา เสร็จแล้วก็แยกออก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นับเร็วๆ โอ้ย นี่เด้ เดี๋ยวพี่ซื้อมาให้อีก จะได้ทำพร้อมกันทุกคนจะได้รู้ ระหว่างผู้สูงอายุกับยังไม่สูงอายุ หก เจ็ด แปด เก้า 10 เตรียมท่าเดิม แล้วก็ยก
อันนี้ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่สองนะคะ
พร้อมแล้ว ดึงออก นับ หนึ่ง สอง ก็จะสั่นๆ หน่อย นับดังๆ เลยค่ะ ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้ท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองนะคะ
สูงอายุไร เตรียมอีกครั้งหนึ่ง ประมาณหัวไหล่เหมือนเดิม ให้ยกขึ้นข้างๆ
เนี่ย แบบนี้เลย
โอเค นับ หนึ่ง หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด
เก้า
10 สุดยอดเลยนะคะ
เทื่อที่สอง
พายายมานะคะ ยายเนี่ยค่ะ เสื้อลายช้างนะคะ คุณยายนี่
นี่ท่าที่สอง
ค่ะ
อันนี้เนาะ
ค่ะ
คุณยายไปเฮ็ดดีเว้ย ยายข้างหน้า อ้าว เตรียม เตรียม ยกขึ้น ยกขึ้น ท่าเตรียม ยืดออก ดึง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 รอบที่สามแล้ว ท่าเดิม แต่ว่าเราจะดึงไว้ข้างหลัง เป็นท่าคือเก่า แต่ว่าเราจะดึงกลับมาข้างหลัง แค่ประมาณกลางหัวก็ได้ เตรียม เตรียม ยกขึ้น ยืด ยืด ดึงลง นับ หนึ่ง แขนจะสั่นๆ หน่อย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ย
รอบนึงนะคะ
เตรียม กางออก ดึง ข้างหลัง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
<laughs>
อ้าว ดึงออก เอาลง
ลองนะคะ ลองอีกครั้งนะคะ ค่ะ ทั้งหมดจะมีสามท่านะคะ ท่านี้เป็นท่าที่สามนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ท่าออกกำลังกายของคุณหมอนะคะ ที่มาสอนนะคะ ค่ะ กลุ่มผู้สูงวัย สรศรีเรานะคะ วันนี้นะคะ ได้ความรู้ดีๆ มากมายเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณโครงการดีๆ นะคะ ท่าต่อไปนะคะ
ดึงแขนออกด้านข้าง